ครับวันนี้มีคำถามถามว่า PN นะครับมีทุนของโรงพยาบาลไหม ทีนี้จะตอบแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็น RN PN หรือว่า NA นะมีทุนของโรงพยาบาลไหมจะตอบในภาพรวมเลย โดยเริ่มจาก RN ก่อน ทุนของพยาบาลนะ มี 2 แบบครับ แต่นะครับทุนที่พูดเนี้ยจะพูดในมุมของมหาลัยเอกชนนะครับ จะไม่พูดในมุมของพวกรัฐบาล จะไม่พูดในมุมของบรมต่างๆ จะพูดในมุมของมหาลัยเอกชน ทุนของพยาบาลมี 2 แบบ แบบแรกก็คือคนที่ เป็น NA เนี่ยครับ ไปทำงานที่โรงพยาบาลเขาแล้วหน่วยก้านดี มีความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้นมี ไม่ขาดไม่มาสาย หัวหน้าพิจารณาแล้วว่ามีคุณสมบัติที่จะเรียนต่อหรือเรียนพยาบาลไหว เขาก็จะให้ทุนไปเรียนพยาบาล โดยเขาจะออกค่าหลักสูตรให้ค่ากินค่าที่พักค่าหอพัก ออกให้ฟรีหมด แต่มีข้อแม้ว่าพอเรียนจบแล้วจะต้องมาทำงานที่โรงพยาบาลเขา 5 ปี แบบนี้เป็นต้น คือ มาใช้ทุนคืนแค่อยู่ให้ครบ 5 ปีตามที่เขากำหนด ช่วงที่ 5 ปีที่อยู่เนี่ยจะได้หมดเลยนะ ได้เงินเดือน ค่าภาษา ค่าเฉพาะทาง ค่าเวร ค่าโอทีได้หมดเลย ได้เหมือนพยาบาลปกติเลย นะครับ ข้อที่ 2 มหาลัยเอกชนนะครับ เกือบทุกที่พอนักศึกษาขึ้นปี 3 ปี 4 เนี่ย จะมีทุนของโรงพยาบาลที่เขามาให้ฟรีๆให้เปล่าๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติให้ 60,000 จะต้องไปทำงานให้เขา 2 ปี ให้ 80,000 จะต้องไปทำงานให้เขา 3 ปี ให้120,000จะต้องทำงานให้เขา 5 ปี โดยที่นะครับ ได้เงินเดือนปกติได้ค่าเวรค่าภาษาค่าเฉพาะทางปกติเลย เพียงแต่อยู่ให้ครบตามระยะเวลาที่เขากำหนดเฉยๆนะครับ อันนี้ในส่วนของพยาบาล ต่อมาของ PN ครับ PN ก็มีทุนโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่จะมีทุนให้สำหรับคนที่เป็นพนักงานผู้ช่วยนะครับ ก็คือเป็น NA โรงพยาบาลก็จะพิจารณาแล้วว่าคนนี้ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายมีคุณสมบัตินะขยันกระตือรือร้นมีความรับผิดชอบทำงานเรียบร้อย โรงพยาบาลก็จะส่งให้ไปเรียน PN ครับ โดยที่ออกค่าเทอมให้ พอเรียนจบก็ต้องมาทำงานใช้ทุนเหมือนกับพยาบาลครับ อาจจะสัก 3 ปีหรือ 5 ปีแล้วแต่สัญญาตามที่ตกลงกันนะครับ ส่วนเงินเดือนนะครับ ค่าต่างๆ ได้เหมือนเดิม เพียงแต่อยู่ให้ครบตามสัญญานั่นคือระยะเวลาที่เขากำหนด 3 หรือ 5 ปีแค่นั้นเอง ส่วนที่ 2 ก็คือ นะครับเขาอาจจะไม่ให้ทุนนะครับสำหรับ PN แต่โรงพยาบาลให้เวลาในการไปเรียน ให้เวลาในการขอเวร สมมติขอเวรไปเรียน PN เนี่ย สามารถที่จะขอได้ นะครับ ขอหยุดเสาร์อาทิตย์ ขอหยุดช่วงเย็นๆ แบบนี้โรงพยาบาลเขาก็จะจัดให้ แต่พอจบแล้วก็ต้องมาทำงานใช้ นะครับ ทุนของโรงพยาบาลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทุนของ PN นะครับไม่ใช่จะมีทุกโรงพยาบาล มีแค่บางโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับโรงพยาบาลที่มี JCI หรือโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับที่เขาส่งเสริมให้ NA ไปเรียนต่อ PN นะครับส่วนใหญ่จะมี ต้องสอบถามหรือสืบค้นเองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะไม่ขอลงรายละเอียดลึกมาก ส่วนต่อมาทุนสุดท้ายทุนของ NA นะครับทุนของ NA เนี่ยสมัยก่อนมันมีนะครับ เพราะว่าบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาเปิดหลักสูตร NA เองเลย เขาจะเอาพวกนะแม่บ้านเอานำส่งพวกนี้เอาไปเรียน NA ไป train ให้เป็น NA ไปฝึกให้เป็น NA นะโดยออกค่าใช้จ่ายค่าเรียนให้แล้วกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลเขาครับ สมัยก่อนมีแต่ทุกวันนี้ไม่มั่นใจว่ายังมีอยู่ไหมนะครับ อันนี้ต้องไปสืบค้นอีกทีหนึ่งแต่ถึงแม้ว่า NA จะไม่มีทุนของโรงพยาบาลนะครับ แต่นะครับ NA สามารถที่จะกู้ผ่านธนาคารออมสิน และผ่านธนาคารธกสได้สำหรับนะครับ ใครที่มีพ่อแม่เป็นเกษตรกรนะครับ หรือลูกชาวไร่ชาวนาอย่างพี่เนี่ยก็สามารถที่จะกู้ได้แบบนี้เป็นต้น ทีนี้จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ สมัยตอนที่พี่เรียน NA นะครับ มีนะครับ เพื่อนรุ่นเดียวกันได้ทุนพยาบาลตามข้อแรกเลย ก็คือไปทำงานที่โรงพยาบาลแล้วหน่วยก้านดีนะโรงพยาบาลส่งเสริมให้ไปเรียนพยาบาล เพราะว่าเพื่อนของพี่เนี่ยมีความรับผิดชอบครับ แต่ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะให้นะฮะเราต้องไปสืบค้นเองอีกทีนะครับ